สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวลุงจะมา test ตัวนี้นะคะ คือตัว Instantly Ageless นะคะ ครีมลดถุงใต้ตาหรือว่าหลุมสิวริ้วริ้วรอยนะคะ ส่วนพี่ท่านนี้ค่ะมีปัญหาถุงใต้ตานะคะ จะเห็นได้ว่าถุงใต้ตาจะบวมมากนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็จะมา test ให้ดูนะคะว่า จะครีมตัวนี้จะช่วยถุงใต้ตาให้ลดได้ยังไงนะคะ ก่อนที่จะใช้นะคะ เช็ดหน้าค่ะ หรือว่าล้างหน้าให้มันหมาดๆนะคะ เพราะว่าครีมตัวนี้ค่ะชอบน้ำนะคะ น้ำจะช่วยค่ะให้ครีมอะค่ะซึมเข้าผิวได้ดีนะคะ เช็ดล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็บีบครีมนะคะให้ประมาณที่พอเหมาะนะคะ แล้วก็ warm ครีมนะคะ warm ครีมค่ะ แล้วก็ทาบริเวณถุงใต้ตาครีมตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตานะคะ เพราะว่าผ่านอย.มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะสามารถบล็อกริ้วรอยนะคะ อยู่ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ถ้าอยากหายถาวรนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้ต่อเนื่อง สามถึงสี่ เดือนนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้ริ้วรอยนะคะ ลดลง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็รอครีมเซตตัวนะคะ เราก็จะเปิดพัดลมเป่านะคะ เพื่อให้ครีมมันเซตตัวเร็วนะคะสังเกตได้ว่านะคะ ครีมเริ่มเซตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ครีมซึมเข้าอีกนิดนึงค่ะเห็นไหมคะ ริ้วรอยนะคะ เริ่มยุบลงแล้วนะคะ ผิวก็จะเรียบเนียนนะคะ ตรงนี้นะคะ เรียบเนียนเดี๋ยวรอครีมเซตตัวอีกนิดนึงนะคะ ครีมยังเซตตัวไม่หมดนะคะ ส่วนข้างนี้คือข้างที่เราใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเค เห็นไหมคะ สังเกตได้เลยค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะ จะมีถุงใต้ตาเยอะมากนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เห็นไหมคะ ถุงริ้วรอยนะคะ ถุงใต้ตานะคะ ก็ลดลงเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นผิวที่เรียบเนียนนะคะ ตรงนี้สามารถใช้กับครีมที่เราเคยใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องลองปรับใช้ดูนะคะว่ามันเหมาะกับครีมของเราประเภทไหน แล้วก็ลุงแนะนำนะคะ ให้ทาก่อนนอนนะคะ สำหรับช่วง สาม วันแรกนะคะ เพื่อให้ครีมนะคะ ปรับให้เข้ากับเซลล์ผิวของเรานะคะ แล้วก็ปรับสภาพของผิวหน้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อนะคะ คนที่ส่งวิดีโอนี้ให้ได้เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ Instantly Ageless นะคะ ขอบคุณมากค่ะ